ตัวซีรีส์ นะครับ อันนี้เราได้ adaptation มา เพราะนั้นเราก็จะมีการปรุงรสให้มันเข้ากับคนไทยเนาะ แล้วก็ให้มันถูกปากคนไทย ซึ่งเราคิดว่าเราจะพยายามทำแล้วก็เซิร์ฟให้กับทั้งแฟนคลับ แล้วก็กลุ่มใหม่ๆได้ดูด้วย ส่วนเราอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่จะมีกับทาง Talent ทาง Classroom Talent ก็คือตัว A Class นะครับ ซึ่งเนี่ยถ้าให้เห็นก็จะเป็นหนังแอคชั่นนะครับ
อ่า
วัยรุ่น นะครับ ซึ่ง จะให้ดูว่าวัยรุ่นก็เล่นแอคชั่นได้
ได้ใช่ไหมได้เลยนะคะ
นะครับแล้วก็ต้องการแบบ cast เยอะมาก เพราะนั้น ก็ฝากพี่ๆประชาสัมพันธ์เลยว่าตอนนี้ใครมีลูกมีหลานมีอะไรที่ นี่เลยส่งไปเลยครับ
ส่งมาที่ Classroom Talent ได้เลยนะคะรับจำกัดไหมคะ
Classroom Talent นะครับ จะ ครับ
ไม่จำกัดนะคะจำกัดอายุไหมคะ จำกัดนิดนึงนะมีอายุมีเบสอายุระหว่างอายุไหมคะ
ถ้ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ได้เลย
อ่ะถ้าเป็นยังวัยรุ่นอยู่วัยรุ่นแม่ได้ไหมคะ
ได้
ได้ <laughs> โอเค ได้เลยค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวโปรเจกต์นี้ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาบท แล้วก็ทาง Talent Classroom Talent ก็ จะหาเด็กส่งเข้ามาให้เราเรื่อยๆนะครับ
หาเด็กเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ในการคัดเลือกสำหรับโปรเจกต์นี้ครับผม
นี่อยากร่วมงานกับพี่หง่ามากเลยนะที่งานเยอะไม่มีสักเรื่องว่างให้หนูเลยเข้าไปครองตำแหน่งเลยเหรอคะ
เหรอครับ ไปทางพี่คุย
ไหนๆก็อยู่กับบนเวทีกับหนูแล้วนะพี่ขึ้นมาสองรอบพี่ต้องให้หนูได้ร่วมแจมสักเรื่องหนึ่ง
โอเค
ออกมาสักหนึ่งนาทีก็ยังดีนะคะ
โอเค
ช่วงนี้ว่างงาน
บทครูน่าจะมีนะครับ
บทครูเหรอคะอ่ะนี่ไง Classroom Talent มีบทครูให้ซาร่าไหมจ๊ะรับรองว่าเฮ้ยแน่นอน <laughs> ขอบคุณพี่หง่ามากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
และนี่